เพราะว่าเราต้องการหายาแบบว่าเอ้ยตัวไหนว่าที่มันดีใช่ไหม
ค่ะ
ก็อยากมาทดลองใช้ว่าเราก็รักต้นไม้แล้วเนาะลองไปหลายหมื่นแล้วมันก็ไม่ได้ผลละว่างั้นเลย
อันนี้คู่หนึ่งแค่ 2,000
ใช่
ลองดูสิ
ลองดูสิ เป็นไงเป็นกันบอกเมียแล้วโทรสั่งให้ทิ้งเนี่ย
ช่วงเทอร่าพาลุยนะคะวันนี้เก่งมาอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวค่ะในสวนทุเรียนแปลงนี้นะคะซึ่งสวนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสวนที่ก็เจอปัญหารากเน่าโคนเน่านะคะเรียกว่าโทรมเกือบทั้งสวนนะคะบางต้นใกล้ตายใกล้จะโค่นกันแล้วก็มีนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนกันว่าเจอปัญหาอะไรมาบ้างแล้วแก้ไขมันยังไงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อชวลิตนะครับนามสกุลประเสริฐสัง
ค่ะ
อยู่ หมู่ 10
ค่ะ
ตำบลขุนซ่อง
ตำบลขุนซ่อง
แก่งหางแมวจันทบุรีนี่แหละครับ
ค่ะสวนนี้เนี่ยเนื้อที่กี่ไร่จ๊ะของพี่
ก็ประมาณสัก10ไร่12ไร่ประมาณนี้
10 กว่าไร่เนาะมีต้นทุเรียนอยู่ประมาณ
ก็200 ฝาต้น
200กว่าต้น
ทั้งต้นเล็กและต้น
ค่ะ
เนี่ยขนาดเนี้ย
ก็คือปลูกแซมปลูกเสริมกันไปเรื่อยนะมี200กว่าต้นตอนนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะมาเจอยาฟูกับเทพดินเนี่ยสวนของพี่อีทมีปัญหาอะไรบ้างคะ
ใช่ ก็เนี่ยรากเน่าโคนเน่าบางต้นก็ถึงก็ตายไปเลยเนี่ยอย่างเห็นต้นเล็กๆเนี่ยก็คือว่ามันตายแล้วก็เพิ่งเอามาปลูกใหม่
ค่ะ อ๋อ ตายแล้วเราซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเรามองไปเราก็จะเห็นร่องรอยบางต้นก็เป็นตออยู่เนาะบางต้นโค่นไปแล้วแล้วก็มีต้นเล็กปลูกแซมแล้วนะต้นที่เรากำลังยืนคุยกันอยู่เนี่ยก็เป็นรากเน่าโคนเน่าเนาะ
ใช่อันนี้ ใช่ ใช่
อาการมันเป็นขนาดไหนคะตอนนั้น
ก็มองแล้วคงพี่ไม่รอดแต่ว่างั้น <laughs> ใบเบยมันก็ไม่แทบจะไม่เหลือ
แทบจะไม่เหลือเลยแล้วที่เห็นอยู่ก็คือร่องรอยที่เราเคยถากเอาไว้
ใช่ ใช่เพื่อรักษามันนี่แหละ
นะ ตอนที่จะก่อนมาเจอยาฟู่เทพดินพี่รักษาเขายังไงจ๊ะ
ก็ขูดแล้วก็ทายาแล้วก็บางทีก็ยาตัวไหนใครว่าดีก็เอามาใช้หมดแหละ
ซึ่งยาที่พูดถึงก็เป็นพวกตระกูลยาเคมีนะ
ใช่ร้านขายยาแนะนำตัวไหนมาก็เอามาใช้หมดก็มาไม่ได้ผล
ห ลายตังค์ไหมพี่เวลาไปร้านยาทีนึงจะซื้อยามารักษาเนี่ย
ก็หลายอยู่นะ
หลายอยู่เนาะ แต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่
ไม่เอาไม่อยู่ไม่ได้ผลว่างั้นเลย
ไม่ได้ผลเนาะ แล้วมาเจอยาฟู่เทพดินเนี่ยน่าจะฟังจากวิทยุเนาะ
ใช่
ฟังอยู่นานไหมคะกว่าจะตัดสินใจว่าลอง
ก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อาทิตย์เดียวโหเชื่อง่ายนะเนี่ยบางคนฟังกันหลายเดือนเลย
<laughs> เพราะว่าเราต้องการหายาแบบว่าเอ้ยตัวไหนว่าที่มันดีใช่ไหม
ค่ะ
ก็อยากมาทดลองใช้ว่าเราก็รักต้นไม้แล้วเนาะ
ไม่อยากให้เขาตายแหละเนาะ
ใช่มันป่วยก็รักษากันไปอะไรพอ
อยากให้เขารอด เรียกว่าลองทุกวิธีละยาฟู่เทพดินอีกสักทีจะเป็นไรนะ
ใช่ ก็
ลองสั่งมาใช้แล้ว
ลองไปหลายหมื่นแล้วมันก็ไม่ได้ผลละว่างั้นเลย
อันนี้คู่หนึ่งแค่ 2,000
ใช่
ลองดูสิ
ลองดูสิ เป็นไงเป็นกันบอกเมียแล้วโทรสั่งให้ทิ้งเนี่ย
จัดไปแล้วเอามาใช้แล้วเนี่ย มันเห็นอะไรยังไงบ้าง
ก็คือเห็นความแตกต่างหนึ่งก็อย่างดินเนี่ยมันก็เริ่มมีไอ้ไส้เดือนนะ
โอ
จากที่มันแข็งเป๊กเนี่ยมันก็มันก็รู้สึกจะนุ่มๆขึ้น
้ จ้ะ ดิน นุ่มขึ้นฟูขึ้น
อ่า ใช่ใช่เออ
นะ โอ้พี่ฉีดยังไงการฉีดเวลาเอามาใช้
ก็คือว่าพ่นลงดินด้วยแล้วก็ต้น
ที่แผลที่ต้น
อ่าอ่า
ที่ใบก็เรียกว่าตามที่หนูบอกมาเนาะกิ่งก้านใบโคนต้นแล้วก็ที่ดินรอบทรงพุ่ม
ใช่ ใช่เออเออ อันนี้ก็ไอ้พ่นดินไปสองรอบแล้ว อ่าอ่า
อ๋อ พ่นดินเพิ่มด้วยนะแล้วก็ตอนที่พ่นครั้งแรกเลยที่รักษาเขาเอามาช่วยรักษาเขาเนี่ยก็คือกิ่งก้านใบลงมาโคนต้นและรอบทรงพุ่ม
อ่าเพิ่มด้วย อ่า
เห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยกี่วันคะพี่
น่าจะอาทิตย์นึงอ่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
อ่า
ไอ้ที่ว่าเห็นเนี่ยเห็นอะไรบ้าง
ก็เห็นว่ามันเริ่มมีไส้เดือนกลับมานะจากที่ว่าไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว
เมื่อก่อนเนี่ยสวนเราไม่เคยเห็นไส้เดือน
อ่า
แล้วแผลล่ะ
แผลก็เริ่มแห้ง
เริ่มแห้ง
อ่าอ่ะ
เรียกว่าฉีดไปรอบแรกเพราะว่า7
อ่า
วันเนี่ยมันยังไม่ได้ฉีดรอบ2หรอกแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างอื่นอีกมั้งพี่ต้นนี้
ก็เห็นใบยอดเนี่ยแม้ที่มันขึ้นมาใหม่เนี่ย
ค่ะ นี่มันแตกใหม่หมดเลยนะ
จาก ที่ว่า แตกใหม่หมดเลยจากที่ว่ามันไม่ขึ้นเลยเป็นปีๆอ่ะ
เป็นปี
ใบใหม่ก็ไม่ทิ้งเอ้ยใบเก่าไม่ทิ้งแต่ใบใหม่ไม่เกิด
ใบใหม่ไม่เกิดใบเก่าไม่ทิ้ง
อ่า เออ
ไม่ไปไม่มา
ไม่ไปไม่มา
นั่งเฉยๆอยู่อย่างนี้
เออเออเออมันนิ่งอยู่งั้นน่ะ
<laughs> แล้วนี่
ให้น้ำก็แบบไม่ค่อยซึม
เพราะว่าดินมันมีปัญหาอยู่
มันก็ มันก็ไหลไปกับหน้าดินหมด
มันไม่ซึมลงข้างล่างเนาะ
ใช่
ใบมายอดเดิน แผลแห้งไส้เดือนกลับทั้งหมดทั้งมวลที่เรายืนคุยกันอยู่นี้พี่ฉีดเข้าไปทั้งหมดกี่รอบจ๊ะ
ก็ สามรอบแล้วมั้ง
3 รอบห่างกันกี่วันพี่
ครั้งแรก10 วัน
จ้ะ
แล้วก็มางวด ที่ผ่านมานี่ก็ครึ่งเดือน
จ้ะ
อ่า
ก็ประมาณ10 วัน 15 วัน 15 วัน
อ่า อ่าประมาณนี้ อ่า
ก็แสดงว่าอาการของต้นเนี้ยที่ล่อแร่ล่อแร่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่เนี่ยเราเจอกันมาอยู่แค่ประมาณเดือนกว่าๆ
อ่าประมาณนี้
รอดแล้ว
อ่าอ่า ก็รู้สึกว่าเออดีว่ะ
นะ แล้วมันไม่ใช่แค่รอดอย่างเดียวนะพี่อีนะ
ใช่
มันกำลังสวยด้วยเพราะว่าใบรัดอ่อนเต็มต้นทุกแขนงทุกยอดทุกกิ่งทุกก้านตอนนี้เนี่ยมันแตกยอดใหม่มาหมดเลยนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
เออเออ ใช่ อ่าใช่ใช่
นะพี่อีทเนาะตาม
ไม่ มียอดไหนที่บางทีไม่ขึ้น
ที่ไม่ขึ้นเลยอ่ะมันแตกทุกกิ่งจริงๆนี่เราฉีดซ้ำกันอีกรอบ2
อ่า
รอบนี่ใบคลี่ใบแก่นี่ก็จะเป็นทรงพุ่มแล้วนะ
ครับเออเออเออ
ปีนี้น่าจะให้ลูกได้ไหมพี่ว่า
น่าจะ
ปีที่แล้วให้ลูกเขาไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเนาะเอารอดเอา
ไม่มีมาหลายปีแล้วไอ้ต้นเนี้ย
เหรอ <laughs> ไม่มีมาหลายปีแล้วตอนนี้สภาพมันกลับมานะเดี๋ยวถ้าใบมันคลี่ใหม่เต็มต้นเนี่ยปีนี้เนี่ย
เออ อ่า
เอาลูกได้ละนะได้ค่ายาละ
อ่าได้ขยายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันอีกค่ะ
อ่าปากก่อน
นี่ทุกต้นตอนนี้ที่หนูเห็นเนี่ยคือ
ไอเนี่ยก็
ยอดรัดอ่อนเต็มไปหมด
ขนาดต้นเล็กยังเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
อู้ อู้มาดูต้นนี้
อืม
นี่มันควรจะต้องถอนทิ้ง
เออใช่ถึงเอาอันนี้มาใส่ใหม่แล้วเนี่ย
อ๋อเอามาแซมแล้ว
เออเออ
แล้วก็อันเนี้ยยืนต้นตายไปเถอะเพราะว่าต้นมันเล็กยังไม่ได้ถอน
ใช่
แล้วก็ฉีดไปด้วยเลยโดนด้วย
ฉีดด้วย ฉีดด้วย
แล้วตอนนี้ยอดมันมาแล้วครับผมนะก็กลายเป็นปลูกต้นคู่ไปเลยนะพี่นะ
ก็ ก็ ใช่คือว่าอยากลองไงว่าเออมัน
มันจะเอาอยู่ไหม
โอเคไหมว่างั้นเออ
แล้วตกลงเอาอยู่ไหมเอาอยู่
เอาอยู่ อย่างนี้โอเคว่างั้น
บ้านพี่ก็ใช้ยาปู บ้านหนูก็ใช้เทพดิน ใช้กันไม่เบื่อผลผลิตล้นเหลือยาปูเทพดิน